ได้ไปแข่งขันนะครับที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายนะครับ ในระดับภูซูนะครับ ก็ได้เหรียญทองนะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้นะครับพื้นที่นะครับค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ก็เลย ครับ จริงๆแล้ววันนี้นะครับ ทางคณะของเรานะก็เตรียมพร้อมนะครับ จะมาไต่เชือกลวดสลิงด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ไม่อำนวยนะครับ ไม่สามารถไต่ได้นะครับ ไม่มีที่ขึงลวดสลิงนะครับ ถ้าโอกาสหน้านะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาเที่ยวที่ภูชี้ฟ้านะครับ ทางม้งเลิศเซ้งหรือว่ากายกรรมม้งเลิศเซ้งภูชี้ฟ้านะครับ ก็จะมีอีกหลากหลายการแสดงให้ท่านดูนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาโชว์ให้กับพี่น้อง หรือมาโชว์ให้กับพี่น้องชนเผ่าหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับ